อ้าว อยู่แถวมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ช่วงแถวลำตะคองแล้วกันนะครับ เก็บบรรยากาศท้องฟ้าเปิดวันนี้นะครับ ปกติมาในส่วนมากก็จะเจอหมอกฝนนะครับ มาวันนี้ท้องฟ้าเปิดนะครับ ช่วงลำตะคองนะครับ เห็นไหมท่าน เลนซ้ายข้างล่างนู้นนะครับ ถ้าท่านไม่ขึ้น M6 มานะครับ สำหรับส่วนมากก็จะเป็น 10 ล้อพี่บิ๊กแหละเขาวิ่งกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้พี่ใหญ่วิ่งไม่ได้นะจ๊ะ เห็นไหมท่าน ซ้ายมือจะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ ลำตะคองครับ สมัยก่อนก็โอ้ย ว่ามันดังสุดนั่นแหละ ขายปูขายปลา สมัยขับ 10 ล้อตะกี้เจอคือกัน ปิ้งปลาลำตะคองนี่ เอาง่ายๆ เว้ามานี่ก็เกือบ 20 ปีแล้วล่ะ เอามากินกินก็บ่ได้ หนอนเต็มอยู่ <laughs> สมัยขับ 10 ล้อพุ้นละวะ เห็นบ่พุ้น กังหัน กังหันลม ผลิตไฟฟ้า ลำตะคอง เทิงๆ น่ะก็ขึ้นไปเที่ยวได้อยู่เด้ครับ แต่ว่าผมบ่เคยขึ้น จักมันขึ้นหม่องใดบ่ฮู้ <laughs> โอ้ย เอาบรรยากาศสดชื่นสดชื่นมาฝาก อยู่ต่างจังหวัดก็สิมีวิวแบบนี้ล่ะ อยู่กรุงเทพฯก็สิอีกแบบหนึ่ง บ้าๆ บอๆ ไป ขับรถแต่ละมื้อแต่ละดี <laughs> เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ใหญ่เด้นี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้ กังหันลมนี่ นี่ ก็ขึ้นหม่องใดบุนี่บ่ฮู้ แถวนี้หมู่เจ้าสิมาจอดถ่ายกินลมชมวิวบ่ได้เด้ครับ อันตรายเด้ รถนี่เขาบ่ให้จอดเลยตั้งแต่ขึ้นมานี่ มันสิมีหม่องจอดอยู่พู้น ช่วงเลียบทางลงพู้นครับ มันสิมีปั๊มห้องน้ำอยู่ บ่แม่นปั๊มดอก ห้องน้ำ จุดบริการนะครับ แต่ว่าแถวนี้ก็มีรถเสียนี่ สิมีเจ้าหน้าที่เขาแล่นมาเลยนะ มันมีกล้องอยู่นะครับ หม่องสิเข้ามุดอุโมงค์หม่องนี้เนี่ยนะครับ บางคนเพิ่นก็สงสัยเนาะว่าเขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังเพิ่นว่า เออ เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังหม่องนี้ว่าซั่นว่า อันนี้คือข้างล่างเนี่ยมันสิเป็นคุกนะครับ เป็นเรือนจำนะครับ เรือนจำคลองไผ่นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่เป็นคุกเด้ เฮาแล่นข้ามคุกได้อย่างนี้ ข้ามเรือนจำน่ะนะ เขากั้นไว้เพื่อหยังวะติ เพื่อบ่ให้โยนสิ่งของผิดกฎหมายต่างๆ ลงข้างล่างนะครับ เนี่ย เขาอ้อมไว้เบิดเลยนะครับ เนี่ย คนเพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะว่าเขาเป็นหยังเฮ็ดไว้แต่หม่องนี้ว่าซั่นว่า เออ ฝั่งทางพุ้นก็มีนะครับ ข้างล่างก็สิเป็นคุกนะครับ คุกของคลองไผ่เนาะ เขาเอิ้นเนาะนะครับ พุ้นแม่นเบิดเลยลาวว่าพี่นะ กันโยนสิ่งของลงนะครับ จริงๆ แล้วนี่หม่องนี้บ่มีคนย่างดอก นอกจากผีบ้าสิขึ้นมา มันผีบ้าขึ้นมาก็อดตายนะ บ่มีข้าวมีน้ำให้กินได้อยู่หม่องนี้ ฝากเตือนผีบ้าด้วยเด้อ อย่าขึ้นมาเด้อ มีแนวกินบ่มีน้ำให้กินได้ เนี่ย หลุดมานี่ก็เลยแล้วนะครับ อันนั้นเขาจะทำรถไฟฟ้าหรือเปล่านะ ตรงเป็นราวกว้างๆ อะท่าน น่าจะเป็นรางรถไฟฟ้านั่นน่ะ วิ่งเข้าโคราชเนี่ย ไปไสเนาะเพิ่นนี่หัวหน้า เมือบ้านด้วยกันบ่ อ้าว เก็บบรรยากาศช่วงลำตะคองมาฝากเด้อนี่